พอได้อยู่นี่ตาม อันตะเวนเมืองไทย ตอน อ่าแปดโมงยี่สิบห้าเนาะ สาวตุ้มกะสิอำลาพาจากเมืองไทยพี่น้องเอ้ยแบกแดดที่ เบิดเวลาแห่งความ หรรษาแล้ว กลับไปทำงานงอกๆคือเก่า ทำมาหากินตามภาษาไก่เอ้ยนี่ล่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งพ้อกันใหม่โอ้จักยามใดเด้อบาดนี่บ่มีแต่เว้าก็เว้าเนาะแต่ว่าพี่กายนี่ก็ว่าโอ้ยจักสิมายามใดเด้อว่าซั่น ฮอดเวลาก็ได้มาคือเก่าเนาะ พี่นาก็อยากให้มันเป็นจังซี่อีกเนาะ ฮอดเวลาก็ได้มาคือเก่า ยังมีความรักความผูกพันกับเมืองไทยของเรา แล้วก็หัวใจสำคัญ ของเมืองไทยก็คือ คนนี้ ฝากเพื่อนๆติดตาม ช่องพี่ตั้มตามิยะด้วยนะคะ เขาคนนี้คือน้องชายคนเดียวของสาวตุ้มเนาะ ที่ให้บริการสาวตุ้มจนทริปสุดท้ายนะคะ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ ขอบคุณที่ติดตามช่องสาวตุ้มบ้านตำแยเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามสำหรับผู้ที่ต้องการ มีความสนุกสุขสันต์หรรษากับชีวิตสาวตุ้มบ้านตำแย บ่ว่าสิเป็นในต่างแดนหรือว่าในเมืองไทยหรือว่า สถานที่ต่างๆที่สาวตุ้มไปเนาะ ก็สินำเอาบางส่วนบางตอน มาให้พี่น้องได้เบิ่ง สำหรับคลิปนี้สาวตุ้มอยู่ที่ประเทศไทยกำลังสิเดินทางไปสนามบินสุวรรณภูมิค่ะ มีไฟลท์เที่ยวบินออกบ่ายโมงกับยี่สิบนาทีนะคะ ขอบคุณและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชม พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สาวตุ้มขอลาไปแล้วพี่น้อง
หลังจากตรวจหนังสือเดินทางแล้วเนาะ ก็สิออกมาปองนี้ สำหรับผู้ที่เดินทางออกนอกประเทศเนาะก็สิได้เห็น รูปปั้น สิมีความหมายว่าแนวใดก็ แล้วแต่ว่าไผสิมโนภาพไปเนาะสำหรับสาวตุ้มก็สิมโนไปว่าเป็นรูปปั้น ของเทพบุตร ที่ดึงจองกันหางพญานาคตัวพญานาค กับ กุมภกรรณ ร่างกายกำยำดึงจองพญานาค หม้องนี้ก็สิเป็นสนามบินสุวรรณภูมิ ที่ผู้เดินทาง สิไปเมืองนอกเมืองนาสิกายมาเห็น ซึ่งเป็น ศิลปะภาพปั้นที่สวยงาม ศิลปะรูปปั้นที่สวยงามเนาะสาวตุ้มว่ามันอลังการ ก็เลยเอามาให้พี่น้องได้เบิ่ง ผู้ที่สิได้เห็นกับหูกับตาก็คือผู้ที่เดินทางออกนอกประเทศเนาะ สาวตุ้มก็สิไป ขึ้นเครื่องล่ะพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้า